ข้อ สิบห้า ครับ ถ้า z เท่ากับ a บวก bi เป็นรากที่ สาม ของ แปด ไอ โดยที่ a น้อยกว่า ศูนย์ และ b มากกว่า ศูนย์ แล้ว ขนาดของจำนวนเชิงซ้อน สาม z bar ลบ สอง z กำลังลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับข้อใด ข้อนี้เป็นเรื่องของเอ่อจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ข้อหนึ่ง หนึ่ง root สอง ข้อสอง สอง ข้อสาม root ห้า และข้อสี่ ห้า อันนี้ก็คือก่อนอื่นเราจะต้องหาค่า z ที่เป็นรากที่สามของ แปด ไอ มาก่อน อืม ซึ่งถ้าเราเรียนมาแล้วก็จะรู้นะว่าต้องหาอย่างไร หลังจากนั้นพอเราได้ค่า z ที่เป็นรากที่สาม การที่บอกว่ารากที่สาม เพราะฉะนั้นค่า z จะต้องมีทั้งหมด สาม ค่าถูกไหมครับ โดยโจทย์ให้ค่ามาให้สิ่งที่กำหนดมาให้ range มาว่า a ต้องมากกว่า ศูนย์ และ b a ต้องน้อยกว่า ศูนย์ และ b ต้องมากกว่า ศูนย์ ต้องมี z ตัวใดตัวหนึ่งที่จะต้องตรงกับเคสนี้ หลังจากนั้นเราได้ค่า z ที่เป็นรากที่สามของ แปด ไอ หนึ่งในสามตัวแล้ว หนึ่ง จาก สาม ตัวนั้นแล้ว เราก็เอามาแทนในนี้ก็คือหา z bar กับ z inverse ซึ่ง z bar คืออะไรกับ z inverse คืออะไรนั้น <coughs> ถ้า ถ้าถ้ามีเบสิกก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า z bar สมมติผมให้ z คือ a บวก bi ค่าของ z bar คืออะไรครับ a ลบ bi ถูกปะส่วน z inverse z กำลังลบหนึ่งอ่ะ z inverse มันคือ หนึ่ง ส่วน a บวก bi ถูกปะซึ่งส่วนใหญ่จะไม่ติดรูปเชิงซ้อนไปด้านล่าง เราจะใช้วิธีการ conjugate conjugation conjugate นะครับ อืม คูณด้วย เปลี่ยนเครื่องหมายเฉพาะตรงกลางเนาะ พอเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เราให้เราสังเกตเฉพาะตัวล่างนะครับ จะกลายเป็นอยู่ในรูปของหน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลัง มันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเอง ถูกปะมันทำให้ i หายไปถูกปะอืมเขาก็เลยนิยมที่จะใช้วิธีการ conjugate เพื่อให้ i ด้านล่างหายไปเหลือแต่ตัวเลข ส่วนด้านบนนั้นก็ติดอยู่ในรูป i ได้ โอเคเนาะ อันนี้คือเรื่องของ z bar กับ z inverse นะครับ อืม หลังจากนั้นเราก็ไปดูสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไร รากที่สามของ แปด ไอ แปด ไอ ต่อไปเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วเพื่อเพื่อหารากได้ง่ายขึ้นเนาะ แปด ไอ มันคืออะไร แปด คูณกับศูนย์บวก หนึ่ง ไอ ถูกปะ หามุมมาเลยครับให้เป็น cos กับ รูปมาตรฐานมันจะต้องเป็น cos เซตาบวก i sin เซตาถูกปะ เนาะเราก็เปลี่ยนรูป เปลี่ยนรูปส่วนบวก หนึ่ง ไอ ให้อยู่ในรูปของ cos เซตาบวก i sin เซตา ได้เป็น cos พายส่วนสองบวก i sin เซตาพายส่วนสองถูกปะ อืมอันนี้อยู่ที่ประสบการณ์เนาะถ้าน้องทำบ่อยๆมันมันก็จะรู้เลยว่าศูนย์บวกหนึ่ง i มันเปลี่ยนเป็นรูปนี้เลยเป็น cis พายส่วนสองเลย เป็น cos พายส่วนสองก็คือศูนย์ sin พายส่วนสองก็คือหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นพอเราได้เสร็จปุ๊บ เราโจทย์ข้อนี้หารากที่สาม รากที่สามคืออะไรครับรากที่สามก็คือใส่รูทไป รากที่สามเราก็ใส่รูทไปทั้งสองทั้งสองข้าง ข้างที่ซ้ายรูทของ แปด ไอ ถูกปะ ค่าแปดก็ถอดรากที่สามของแปดออกมาเป็น สอง อันนี้เป็น cis พายส่วนสองยกกำลังหนึ่งส่วนสาม ซึ่งจากเรื่อง cis นะครับจากเรื่อง cis cis ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ให้เอาเลขยกกำลังมาคูณกับมุมเลยถูกปะ cis เซตายกกำลัง n มันคือ cis เซตาคูณ n ไง เพราะฉะนั้นอันนี้เราเปลี่ยนเลยเป็น สอง cis พายส่วนหกนั่นเอง ได้มาแล้วเนาะหนึ่งตัว สอง cis พายส่วนหกถูกปะ ไอ cos พายส่วนสองบวก i i sin พายส่วนสองมันคือ cis พายส่วนสองถูกปะ พอเราได้ cis พายสอง cis พายส่วนหกมาต่อไปเราก็เอาที่เหลือมาแบ่งให้เป็นสามส่วน เรานำที่เหลือข้อนี้ถามรากที่สาม เราได้มาแล้วตัวหนึ่งคือ cis พายส่วนหก ต่อไปเราหาอีกสองตัวได้เนาะ จากเรื่องของ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ อืม พายส่วนหกคือช่วงไหนครับพายส่วนหกคือสามสิบองศา เนาะ ข้อนี้มีสามรากเพราะฉะนั้นเราเอาที่เหลือนั้นมาแบ่ง ให้อยู่ในรูปของหนึ่งในสามนั่นเอง มีสามรากก็เอาสองพายมาหารสามแล้วบวกเพิ่มเข้าไปทีละ ทีละเท่าๆกันถูกปะมันต้องห่างแต่ละช่วงเท่าๆกันถูกปะ ทั้งหมดมีสองพายเราแบ่งเป็นสามช่วงก็คือสองพายส่วนสามเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นพายส่วนหกอันนี้ต้องเพิ่มไปอีกสองพายส่วนสามกลายเป็น พายส่วนหกบวกสองพายส่วนสามตรงนี้ล่ะเป็นพายส่วนหกบวกสองพายส่วนสามบวกอีกสองพายส่วนสาม ซึ่งหากเราบวกอีกสองพายส่วนสามเข้าไปตรงนี้มันก็กลายเป็น พายส่วนหกเหมือนเดิมไง ถูกปะเวลาหารากเนาะเราทำแบบนี้นะครับก็คือหาใช้อยู่ในรูปของจำนวนเชิงขั้วถอดรากออกมา ได้มุมมาเท่าไหร่ปุ๊บเราเอาที่เหลือมาแบ่งตามรากสมมติข้อนี้ถามรากที่สี่ก็เอาสองพายมาหารสี่เนาะอันนี้ถามรากที่สามเลยเอาสองพายมาหารสามบวกเข้าไปด้วยสองพายส่วนสาม สองพายส่วนสามและสองพายส่วนสาม เราก็ได้รากมาทั้งสามค่าแล้วนั่นเอง ต่อไปเราก็ไปคิดว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างอืมตัวแรก ตัวแรกที่เราคิดได้เนาะสองซิสพายส่วนหก ตัวที่สองคือสอง ซิส ห้าพายส่วนหก ตัวสุดท้ายคือสองซิส สามพายส่วนสอง พอเราได้สามตัวแล้วได้คำตอบทั้งสามแล้วโจทย์ข้อนี้โฟกัสว่า ถ้ามันเท่ากับ a บวก bi แล้ว a ต้องน้อยกว่าศูนย์และ b ต้องมากกว่าศูนย์ ก็คือค่าของ cos จะต้องน้อยกว่าศูนย์และค่าของ sin จะต้องมากกว่าศูนย์ถูกปะ มันอยู่ในรูปของ cos บวก i sin ถูกปะ ซึ่งมันบอก a น้อยกว่าศูนย์ก็คือค่า cos น้อยกว่าศูนย์ cos น้อยกว่าศูนย์ sin มากกว่าศูนย์ cos น้อยกว่าศูนย์แต่ sin มากกว่าศูนย์เมื่อเราไปเทียบเป็น quadrant ครับ cos น้อยกว่าศูนย์คือค่า x ต้องน้อยกว่าศูนย์ถูกปะค่า cos คือค่า x เนาะ ค่า cos ก็คือค่า x ถูกปะ cos น้อยกว่าศูนย์คือ x น้อยกว่าศูนย์ sin ต้องมากกว่าศูนย์ sin คือ y เนาะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน quadrant ที่ สองถูกปะ cos น้อยกว่าศูนย์ sin มากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน quadrant ที่สองนะครับคำตอบที่เราสนใจ ซึ่งข้อนี้เราก็ไปดูว่าในสามอันเนี้ยมีอะไรอยู่ใน quadrant ที่สองบ้างอันนี้ quadrant ที่หนึ่งอันนี้ quadrant ที่สอง อันนี้ก็คือสามพายส่วนสองก็คืออยู่ระหว่าง quadrant ที่สามกับ quadrant ที่สี่เนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยใช้คำตอบเดียวก็คือสองซิสห้าพายส่วนหกซึ่งอยู่ใน quadrant ที่สอง สองซิสห้าพายส่วนหก สองซิสห้าพายส่วนหกนะครับ อืม รากสองซิสห้าพายส่วนหก คือสิ่งที่เราสนใจแล้วได้ปะถูกปะ ได้มาแล้วเนาะ ซึ่งเมื่อเราได้ค่า z แล้วโจทย์ถาม สาม z bar ลบ สอง z inverse สาม z bar ลบ สอง z inverse ต่อไปเราก็หาค่า z bar ออกมาก่อนอันนี้คือ z ถูกปะ ต่อไปเราหา z bar เนาะ z เฉยๆมันคือ สอง อ่าพอเรารู้นี้ปุ๊บ ก็เปลี่ยนรูปเลย cos ห้าพายส่วนหกมันคือ cos พายลบพายส่วนหกถูกปะ cos พาย ลบพายส่วนหกเนาะ มันคือ ลบ รูทสามส่วนสอง ไซน์พายไซน์ห้าพายส่วนหกอยู่ควอดแรนต์สองค่าไซน์เป็นบวก ก็คือ หนึ่งส่วน สอง i คูณกับสอง เราได้ค่า z ออกมาแล้วนะครับเป็นลบรูทสามบวกหนึ่ง i ลบรูทสามบวกหนึ่ง i ได้ค่า z เป็นลบรูทสามบวกหนึ่ง i เนาะ ต่อไปหาค่า z bar มาครับ z bar มันคือลบรูทสามลบหนึ่ง i นั่นเอง สิ่งสุดท้ายที่ต้องหาคือ z inverse ค่า z ที่เรารู้มันคือ ลบรูทสามบวกหนึ่ง i เพราะฉะนั้น z inverse ก็คือหนึ่งหารด้วยลบรูทสามบวกหนึ่ง i จากที่ผมบอกไปตอนแรกต้องใช้วิธีการ conjugate conjugate ออกมา ด้านบนจะกลายเป็น ส่วนด้านล่าง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองถูกปะ หน้ากำลังสองคือลบรูทสามกำลังสองก็คือสามถูกปะ ลบหลังกำลังสองหลังคือหนึ่ง i กำลังสอง หนึ่ง i กำลังสองก็คือ i กำลังสอง i กำลังสองเป็นลบหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นได้ออกมาแล้วนะครับเป็นลบ รูทสามลบ i ส่วนสี่ พอเราได้ z inverse ออกมาแล้ว พอเราได้ z inverse ออกมาแล้ว ก็ไปแทนค่าใน สาม z bar ลบ สอง z inverse เนาะ อืม สาม z bar เป็น ถูกปะ เออพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ แทนค่าออกมา ผมแบ่งเป็นส่วนเลยเนาะส่วนที่เป็น จำนวนจริงกับจำนวนจินตภาพนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเราก็ได้ค่าที่โจทย์ต้องการออกมาแล้ว ซึ่งข้อนี้โจทย์ถามขนาด ถูกว่าขนาดของ สาม z bar ลบ สอง z inverse เพราะฉะนั้นเราก็เอาส่วนจริงมายกกำลังสองบวกด้วยส่วนจินตภาพ ยกกำลังสอง ได้ค่า z bar มา ได้มาแล้วเนาะ ขนาดของ สาม z bar ลบ สอง z inverse ก็คือ ก็คือห้านั่นเอง ข้อนี้เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ซึ่งวิธีการทำข้อนี้เป็นการหารากที่สาม เราก็จะต้องรู้ก่อนว่าการหา z bar หา z inverse มันคืออะไร พอเรารู้ z bar กับ z inverse แล้วเนี่ย ก็ไม่ยากแล้วเนาะ ข้อนี้ก็หารากที่สามออกมา วิธีการหารากที่สามก็เขียนให้อยู่ในรูปของเชิงขั้ว เขียนให้อยู่ในรูปของเชิงขั้วปุ๊บ ได้ค่าออกมาถอด square root สาม พอเราถอดรากที่สามออกมาปุ๊บ ติดในรูปของ cis theta ถูกปะถอดรากที่สามก็เอาหนึ่งส่วนสามเข้าไปคูณในมุมเซตากลายเป็น cis พายส่วนหก เราได้รากที่หนึ่งออกมาแล้ว เราก็ไปหารากที่เหลือ อีกสองรากที่เหลือ ซึ่งวิธีการทำก็เอาสองพายมาหารด้วยจำนวนรากทั้งหมดที่เราจะหาก็คือสองพายส่วนสามรากที่สามก็มีสามคำตอบ หลังจากนั้นเราก็บวกไปทีละสองพายส่วนสามกับทีละสองพายส่วนสามบวกไปสองค่า ซึ่งถ้าบวกครั้งที่สามมันก็จะกลับมาตัวเดิมถูกปะก็ไม่ต้องบวก บวกไปสองค่า หลังจากนั้นก็จะได้ทั้งสามคำตอบออกมาเป็นสอง cis พายส่วนหก สอง cis ห้าพายส่วนหก และสอง cis สามพายส่วนสอง ซึ่งโจทย์กำหนดให้ a น้อยกว่าศูนย์และ b ต้องมากกว่าศูนย์เมื่อ z เท่ากับ a บวก bi เพราะฉะนั้นค่า cos ต้องน้อยกว่าศูนย์และค่า sin ต้องมากกว่าศูนย์เนาะ เทียบกันเลย cos บวก i sin ถูกปะค่า cos น้อยกว่าศูนย์ก็ต้องเป็น x เป็นลบ sin มากกว่าศูนย์ต้องเป็น y เป็นบวก เพราะฉะนั้นก็เป็น quadrant ที่สองนั่นเอง หลังจากนั้นเราได้ข้อเราก็ได้คำตอบมาแล้วเป็นสอง cis ห้าพายส่วนหกเนาะ ค่า z ที่ได้ต้องเป็นสองคูณกับ cos ห้าพายส่วนหกบวก i sin ห้าพายส่วนหก สองคูณกับวงเล็บลบ root สามส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสอง i เนาะ ได้ z ออกมาเป็นลบ root สามบวกหนึ่ง i นั่นเอง พอเราได้ค่า z ออกมาตรงนี้ปุ๊บ เราก็ไปหา z bar กับ z inverse z bar คือลบ root สามลบหนึ่ง i z inverse ก็คือที่เราคิดได้เนาะ เอาตัวนั้นเป็นหนึ่งส่วน z นั่นเองคูณ conjugate เข้าไป แปลงรูปออกมาได้ลบ root สามลบ i ส่วนสี่หลังจากนั้นไปแทนค่าในสิ่งที่เราต้องการเนาะ อันนี้คิดเลขเองได้นะครับ จัดส่วนให้อยู่ในรูปของจำนวนจริงกับจำนวนเชิงซ้อน จำนวนจินตภาพเป็นลบห้ารูทสามส่วนสองลบด้วยห้าส่วน สอง i หลังจากนั้นหาขนาดออกมา หาขนาดออกมาครับ ได้เป็น ห้า นั่นเอง